ค่ะพบกับช่องแม่ออบกกอกนะคะ
Happy birthday to
Day to you ไป Happy Birthday น้องเขา
Happy
Day to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
อวยพรขอพรนิดนึง
อืม มันจะดับให้ไหมลูก
อ้าวไม่หมด
ไม่มอดเทียนไม่มอด
ไม่ดับ
งานเข่าแล้วปัจจุบัน
อ้าว จะได้กินหรือเปล่า
อืม
อืม
ติดติดติด
เอาน้ำลายตุน
อ้าฮ่าฮ่า
ยิ่งเป่ายิ่งติดครับ
เป่าทั้งคืนเลย
เอามือน่ะเอามือเอาต่อยเอามือ
เอามือเอามือ
มันหอน
เอามือวาบวาบ
เอามือ
ไม่ไม่ปัดปัด
มือกับกระดาษนะ
ปัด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 
เอาอะไรปัดก็ได้ มีสมุดไหมสมุดปัด
เอากระดาษนะลูก
เอาเอา
เออ
กระดาษ
ถ้างั้นก็ถอดออกเลย
โอ้
อีกอีกอีกเย
เอา เอ้ย้
ฮะ
เอ้
เอ
ย
อขึ้นมาอีก
มันติดมาอีก
ปาฏิหาริย์ขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ย
ปฏิหารย์
เฮ้ย
อย่าเอามาเด้อเทียนแบบนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อยน้
ถอดออกเลยลูก เดี๋ยวมันขึ้นมาอีก
เย้
ำอันอันอันไหนดับแล้วถอดเลย
เอ
อัน้ไหนดับแล้วถอดเลย
ย
ถอดถอดถอดเอาถอดเอาลูก
ถอดทีละอัน
โอ
เออ
เออ อันไหน้ดับแล้วถอดเลยอ่า
เปล่า
อ่าอ่าอ่าวางมาเลย
เปล่า
ไม่ลูกข้ามือก็
วางไว้เลยเออ
วางไว้ก่อนเออ
พูดแล้ว
อ่า อันใดมัน
ตีอีกแล้ว
อ่า ถอดเอาเลย
อ้าว
อ่
อ้าวปาฏิหาริย์จ
เอ
า
ริงเนาะเฮ้ยกัปตันเนาะ
อ
เหยียบเหยียบกับตัน
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่ได้
เหยียบเลย
ไอ้ติดแล้วข้างล่างก็ติดแล้วโพธิผู้
อืม นี่นะฮะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องมาต่อยเนาะ
ครับผม
สุขสันต์วันเกิด
เอ
อ่า
ลูก
อ
พ่อก็ไม่มีอะไร
เดี๋ยวให้พ่อกับลูกเอ้ย พ่อกับแม่อวยพร
นะฮะ จะมอบให้ก็ขอให้ลูกก็เรียนหนังสือเก่งๆนะ
อืม เป็นที่รักของทุกคน
เป็นที่รักของทุกทุกคนเลยนะ
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีเนาะ
ที่พ่อกับแม่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อลูก
ก็ไม่มีอะไร ก็เพื่อลูกๆทั้งนั้น
ครับผม
โตมาเป็นผู้ใหญ่
ครับ
ตั้งใจเรียนหนังสือ
ตั้งใจเรียน มีใบปริญญามาให้พ่อแม่
อนาคตสำคัญที่สุดนะ
ครับผม
อย่าอย่าให้จบเองเด้อ
อยากอยากเป็นอะไร อยากอยากอยากเรียนจบเป็นอะไรเนี่ย
อ่า
เอ็นทานบ่ไปสอบบ่
หนูมองว่าถ้าไม่เรียนพยาบาลก็เรียนหมอ
อยากอยาก อ๋ออยากเป็นหมอ
โอ้ สุด
หมอ
บ่แม่นอันเดียวกันบ่พยาบาล
ยอด
ไม่
เออ
กับหมอนะ
มัน มัน
อธิบายให้พ่อผู้ใหญ่รู้หน่อยหนู
หมอ
หลักสูตรมันต่างกัน
อ๋
บ่
เออ
อ
เอาพ่อไปเอาของขวัญมาให้ลูก
อ่ามีเซอร์ไพรส์
ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย้ถามก่อนอันดับแรก
อ่า
พ่อ big surprise นะอันนี้อันนี้
มูเจ้าไปรักสื่อเค้กตอนใด
อืม
เนรมิตมา
เป็ดยังเป็ดยัง
มันยังยัง
ยังแล้วมันทันเป็ดท่าน
ยังเนาะ
อ่ะอีกอีก
เปิดยัง
เดี๋ยว
อีกประมาณหนึ่งนาทีอีกเกือบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมีของที่จะ
ของสะพ้าย
big surprise
เอามาเลยบิ๊กอะไรเนา
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอนะ
เดี๋ยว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 
ะ
เดี๋ยวรอนะ
เดี๋ยวใจใจเย็นเย็น
ทายทายทายแล้วมีอะไรโพธิจะว่าหยังโพธิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันมันแปดแล้ว
Stop
เอาคลิปไหมเอาคลิปไหม
รอรอ
โอเคไหม
เออ
ลงเลย
ฮะกดกด
นะคลิปนี้ก็อันนี้นะฮะพี่น้องเนาะ
เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีก
เจอเจอกันใหม่
เดี๋ยวเรารอ
เหลืออีกสามวิ
คลิปหน้านะฮะพี่น้อง
ดูของเซอร์ไพรส์นะคะ
วันนี้มี big surprise แน่นอนนะฮะพี่น้อง
จากช่างพง
น้องมาต่อยนะ
ดูดูคลิปถัดไปนะฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะอ่ะลุ้นลุ้นลุ้น
คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไปไป
อ่ะแม่
ค่อยว่าชุดหมอ
สางพงมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องมาต่อยนะ
หมอ
FC
ใครจะ
หมอเหรอพ่อ
ใครสิเอาสูตรหมอมาให้ไว้กระดอเนาะ
เอาวางลงก่อนลูกวาง
ไปดูไหมไปดูไหม
ไม่ตามแล้วอยู่นี่แล้ว
เอาเราอยู่นี่บ่
รอให้พ่อมาต่อยเอามาตรงนี้
ก็นางอยู่นี่ก็บ่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเขา
อืมกำลังคุยกันเนาะกัปตันก็อำแม่แต่
อ่าได้รับพรกับจากเมะแล้วนะคะจากยายแล้ว
เกิดลูกสาวใน เดินไป ที่รถแล้วนะ
พ่อแม่บอก
วันนี้คาดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะพี่น้องนะ
เอากินก่อนใครเพื่อนเลยนะ
และจ้องตอนข่อยเอาเข้าปากแม้มันสิเปื่อน
เอา เอามาต่อยไม่รอแล้วนะฮะ ขอจัดก่อนเลย กินก่อน
จัดเลยจัดเลยเจ้าของเค้ก
ไม่รอแล้วนะ ไม่เจ๊ไอ้หยังมันก็มี อันนี้ครับ
ช็อกโกแลต
โอ้
มีปักกิ่ง
วิปครีมช็อกโกแลต
ด้านข้างก็มีนะเนาะ
ปักกิ่งบ่
โอ้นี่ไม่ต้องตัดเลยเย็บเอาด้านข้าง
เซี่ยงไฮ้วะ
อ้าว
ทำไมปกตินะตรงนี้มันต้องเป็นเงินแบงค์พันนะ
อ้าว
เออ
แต่ทำไมของเราได้กินอันนี้
เอา จัดไป
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับ
แบงค์พันงัดออกมาเดี๋ยวนี้
สวยเนาะเขาก็ทำสวยมาก
สวยเนาะแม่
อืมเขารู้ด้วยว่าใครชอบอะไรช็อกโกแลต
เดี๋ยว หลังจากที่เราเอาเค้กวันเกิดเนาะมาเซอร์ไพรส์น้องมาต่อยแล้วนะฮะเสร็จเรียบร้อย
ช็อกโกแลต โอริโอ
ชอบไหมมาต่อย
ก็ทางทีมงานการช่างพงก็บอกว่ามี
โอริโอ้เป็นลูกบ่
ลองให้มา
มีของขวัญ
เซอร์ไพรส์
ต่อยเลี้ยงหมูกระทะเนาะมาต่อยก็ไม่เลี้ยงนะ
มีของขวัญพิเศษเราต้องรอดู
ฮะ
เอาเอาป้อนแม่ใหญ่
ว่าของขวัญนั้นคืออะไร
แม่ใหญ่เอารับจากลูก
พ่อ
โอ้ลังใหญ่
เอ้าน่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
มากเลย
เป็นอะไรที่พ่อให้
อย่าบอกนะว่าเจ้าซื้อน้อง
อ้าวซื้อรถมาให้ลูกบ่ลังไงแถบนี้
ตัวเล็กต้องกินนมกล่องไว้ก่อน
รถบุกบ่นี่เถอะแม่เบิ่งเถอะ
โน้ตบุ๊กนั่งได้แล้ว
รูปโทรศัพท์ด้วยบ้านหลังใหญ่
มือถือมันใหญ่จังเลย
มันต้องเป็นอะไรที่
iPad หรือเปล่านี่
โอ้โห
ไม่ กล่องใหญ่มาก
ผมเดาเอานะ น่าจะเป็นมือถือขนาดใหญ่
มือถือขนาดใหญ่เลยเหรอ
เออ
ผมเห็น ผมเห็นเป็นรูป iPad เมื่อกี้
อ้าวได้แล้วได้แล้ว
จอคอมหรือเปล่า
นี่นะฮะ
ไม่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 
อันนี้คือของขวัญใช่ไหม
อันนี้
อันนี้ของขวัญ
นี่ไม่คิดจะห่อกันเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่ห่อเลย
ของขวัญของขวัญ
โอ้โห
เจ้าว่า
เรา
ปวดดู
ต้องมอง
คงไม่
สิลูก
เครื่องปรินเตอร์
ต้องแกะแล้วมั้งเราเห็นขนาดนี้แล้ว
ดีที่สุดและใหม่
อ่ะแกะเลย
ฮะ
ล่าสุดด้วยนะ
แกะเลย แกะเลย
อ่า เฮ้ย มันกลับหัวกลับหางได้บ่
ไม่ มันไม่ได้
ได้อยู่หมึกยังไม่ได้
ยัง
หมึก
อ๋อยังไม่
เท
ยังไม่ได้เติม
ได้ที
ยังไม่เติมหมึก
อันนี้คืออ่ะ
เครื่องถ่ายเอกสาร
เครื่องปริ้นเครื่องถ่ายเอกสาร
นึกว่ามือถือขนาดใหญ่
ไม่ใช่แท็บเล็ตเนาะ
แม่เพราะว่า อะไรนะสร้อยก็ใส่แล้ว แม่ซื้อให้แล้ว
อ่า อ๋อ นี่ไงสร้อยมีแล้ว
เพียบเลยนะคะ
อันนี้คืออุปกรณ์สำหรับการเรียนทั้งนั้น
อ่า นี่นี่สร้อยมีแล้ว
อันนี้คืออุปกรณ์ในการเรียนในการปริ้นงานส่ง
ที่พ่อกับแม่ให้
ใช
อาจารย์
่
ใช่
โอ
ไม่ใช่เฉพาะปินนะ
้
เดี๋ยวคนเขาก็มาถ่ายที่นี่ต่อไป
เอามาต่อยดู
แมน
เอกสงเอกสารน่ะ
เฮ้ยระวังมันตกเลย จับดีๆนะ
จับมาเลยดิ
โอ
อันนี้รุ่นใหม่
ใหม่ล่าสุด
้
บ่มีหมองว่างนะลูก
ด้วยนะครับผม
รุ่นใหม่เลยบ่
ใหม่ล่าสุด
ครับผม
อืม
อือหือ
แม่ไม่รู้นะว่ามาต่อยชอบหรือไม่ชอบ แต่แม่ซื้อสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับอนาคตให้
โอ้สุดยอด
ดีมากเลยนะ อันนี้ถ่ายเอกสารก็ได้บ่
ได้
ใช่
โอ้โห
ส่งผ่านมือถือก็ได้
โอ้มันเป็นแบบเชื่อม
อ๋อคอยเข้าใจแล้วที่เอาไอ้เก่าไปเมื่อวาน
อ๋อ วันนั้นใช่ไหม
มันเป็นแผน
เมื่อวานครับไม่ใช่วันนั้น
โอ้ ไม่ยอมบอกเราซะด้วยแหม่งุบงิบกันรู้กัน
อันนี้นะประกอบ
คนเลือกไม่ก้าวใช่ไหมลูก
โอ้เครื่องเครื่องอะไรประกอบเลยนะตัวนี้นะ
เออ โอ้โ
ใช่
อันนี้ไปนั่งรอเลยนะเขาประกอบ
ห
นั่งรอ
ตรงนั้นเลยนะ
เขาเรียกยี่ห้ออะไรครับนี่
เหรอคะ
อ่า
เป็นของอะไร
HP
HP น่าจะใช้กับ ASUS หรือ Acer ได้ดีที่สุด เท่าที่เคยใช้
อันนี้มันเชื่อมต่อมือถือ แล้วก็คือสามารถปริ้นงานผ่านมือถือได้เลย
ใช่
โอ
ใช่ครับ
มันเป็นรุ่นใหม่
้
สุดยอดเนาะ
ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้
อืม
อันนี้ราคาไม่ใช่น้อยนะมาต่อย
แม่
เท่าไหร่เท่าไหร่เซิบเซิบหน่อย
เท่าไหร่บอกเผยเผยหน่อย
ครึ่งหมื่น
ครึ่งหมื่น
ห้าพันกว่าบาท
โอ้โห
โอ
ห้าพัน
้
มันล่าสุดด้วยตัวนี้
แม่ไม่ได้ซื้อของ แม่ซื้อของขวัญขวางของขวัญที่มีค่าที่สุดให้มาต่อยตลอด
สำหรับการเรียน
ครับผม
ใช่
อ้าวลูกคอยก็ไฟยังบ่ได้โอ้
อันนี้คือจบจบด็อกเตอร์เลยนะเครื่องนี้
ใช่
ย
นะเครื่องนี้คือจงจบด็อกเตอร์เลยนะ
ครับผม
ตอนแรกว่าจะเอา
จบหมอใช่ไหมเครื่องนี้เอาจนจบหมอ
ตอนแรกนะความคิดนะว่าจะเอาเค้กทักสิบปอนด์
โอ้โห
โห
เพราะว่าเค้กเรากินไปก็หมด
อ่า
อ่าเราก็เลยเอ้า
แล้วก็
เครื่องปริ้น
ใจปั้มสักหน่อย
เอาเครื่องปริ้นมาเลย
เอาเครื่องปริ้นดีกว่า เพราะว่ามันกินไม่ได้
เอา
เออมันไม่หมดด้วย
ได้ประโยชน์หลายเด้งเนาะเอ้ย
แต่มันมีประโยชน์
มันมีประโยชน์
มันเหมือนจะดูดีนะ
ไม่หรอกเวลามาต่อยไปเรียนใช่ไหมมา
อ่า
อ่า
ต่อยเห็นเครื่องปริ้นนี้ก็จะ
อืม
เออ ของพ่อกับแม่ซื้อให้นะ
เป็นเป็นที่ระลึกตลอดไปเนาะ
อย่างเงี้ยก็จะคิดใช่ก็จะคิดถึง
เลิก
ครับผม
เหมือนโน้ตเหมือนโน้ตบุ๊ก
มันมันมันกินไม่ได้
เปิดออกมาก็เออพ่อกับแม่นะ
มันกินไม่ได้
ซื้อให้
ครับผม
อืม
ซื้อให้
ซื้อให้เอาไว้ในการเรียน
เนี่ยฮะ
ใช่
นะ โอ้โห
แผ่น
อนาคต
มาเตยไม่ไม่ไม่
ฟ้าๆเนี่ยออกเบิดเลยมาต่อย
ไม่ได้เฉพาะการเรียนแล้วพอที่
ไม่แกะ
ไม่ค่ะ
เออกกอกแถวนี้ก็มาถ่ายที่
ไม่ต้องแกะ
นี่บ่ต้องเก็บก็ได้
นี่แล้ว
เพื่อคบอนาคตให้ลูก
อืม
อืมซื้อ
ครับผม
ใช่
อนาคตให้ลูก
อันนี้เราจะลองปริ้นเลยไหม
คืออนาคต
แต่ท่านเด้
ยังยังใจเย็นน่าจะ
โอ้
ก็
นานกว่าจะเติม
ใจเย็นเนาะ
จะลอง
ในกระสอบลูก
สี
จะลองตอนไหนนี่
ต้องเติมสี
ลองเลยครับ
ต้องเติมสีก่อน
มันต้องเติมสีมัน
เติมสีก่อน
ต้องลองเติมสิ
มันจะใช้เวลานานอยู่พอ
อ๋อต้อง
ไอ้เก้า
สมควร
เออ
ไม่นาน
ต้องใส่สีตีไข่เนาะ
กระดับอัจฉริยะมาเติมสี
เอาบัตรประชาชนมาเลยลอง
ไปเดี๋ยวให้อ่าน้องปอนมาเติมสีให้
น้องก้าว
ผมเติมได้อยู่
อืม
ก้าวเติมเป็นอยู่
น้องก้าวจะเติมให้เนาะ
นี่ครับ เราก็จะ
มับก็ให้
ออก
อ่
โอ้
งัดออกนะนี่ก้าวจะสอนน้องนะ
า เติมเลย
เติมเลยนะฮะ
เติมสี
มามาถือกล้องหน่อยพ่อไปถือกล้องให้ก้าวหน่อย
นะ
ก็เจ้าเอาอันนั้นออกเบิร์ดหรือเปล่าข้างในน่ะ
คลิปนี้ก็จบ
นี่นะคะช่อง
ออก
ลงแค่
แม่อ๊อฟก
มาแล้ว
นี้นะค
กอกนะคะ
ออกมาแล้ว
ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ
ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่อ๊อฟก
ค่
ตรง
กอกด้ว
ะ
ตรงหัวอันยกยกมือตรงหัวพี่มันจะมันจะแปะไว้อยู่ได้
ยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าหวัสดีจ้าหวัสดีค่ะ